ซื้อรถมือสองเนี่ย มันก็ต้องลองขับลองขี่ดูก่อน ว่ารถนั้นมันเคยชนมาหรือยัง
แล้วรถคันนี้ เคยชนมาหรือเปล่าล่ะ
ด้วยประสบการณ์ของจ่านะ รถคันนี้ ไม่เคยชนหรอก
กินน้ำมันหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ พี่จ่า มาลองรถไกลขนาดเนี้ย เต็นท์เขาไม่ว่าเหรอจ๊ะ
โอ้ยเขาจะว่าได้ยังไงล่ะ ก็มียศพี่จ่าเนี่ย ค้ำประกันอยู่ <laughs> นะเรา มาว่าเรื่องของเราเลยดีกว่า นะ
แต่ฉันว่านะพี่ แอร์รถคันนี้มันต้องมีปัญหาแน่ๆเลย
ทำไมอ่ะ
กลิ่นมันเหม็นเน่าแปลกๆไงไม่รู้พี่ว่าไหม
ลาลันคิดมากไปหรือเปล่า รถมันจอดนานกลิ่นแอร์มันก็เป็นอย่างนี้เองอะ เรามาว่าเรื่องของเราต่อดีกว่านะ
พี่จ๋าแน่ใจนะว่ารถคันนี้ไม่เคยชนมาก่อน
โอ้ยรถมันจะชนได้ยังไงถ้าชนเครื่องมันจะแน่นขนาดนี้เหรอฟังสิ
แต่ฉันว่าเสียงเครื่องมันแปลกๆนะพี่
ไม่หรอก นมหนูมันคงตันนะ เดี๋ยวพี่จ๋าปรับนมหนูให้เข้าที่เข้าทางแค่นั้นก็
แน่ใจนะว่ามันไม่เคยชนมาก่อนอะไรก่อนเนี้ย
อย่าว่าแต่ชนเลยเฉียวมันคงยังไม่เคยเฉียวหรอกไม่งั้น บอดี้จะ ป้องป้องขนาดนี้เหรอมาเดี๋ยวพี่จ๋าช่วยเลื่อนเบาะให้จะได้พอดีกัน
พี่จ๋าจ๋า
จ๋า
ดับเครื่องก่อนดีไหมอ่ะ เดี๋ยวคนแถวนี้ก็สงสัยแล้วนะ
ก็ดีเหมือนกันประหยัดพลังงาน พลังงานจะได้อยู่ที่พี่จ๋าคนเดียวบึ้มบึ้มบึ้ม
บ้า ทำไมจ๊ะพี่มีอะไรผิดปกติเหรอ
ปิดสวิตช์แล้วทำไมเครื่องมันยังติดอยู่อะ
เฮ้ย
ทำไมเครื่องไม่ดับ
ถามจริง
อ๋อ ไม่ต้องตกใจแล้วจ้ะสงสัยเครื่องมันจะแรงเหมือนคนขับ <laughs> เดี๋ยวพี่จ๋าจะเปิดกระโปรงแล้วลองไปขัดหัวเทียนดูเดี๋ยวพอกลับขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวจะทำความสะอาดจานจ่ายให้ รออยู่นี่นะจ๊ะ เดี๋ยวพอขึ้นมาแล้วก็จะจัดให้อย่างสาสมใจเลยทีเดียว ทำเป็นตกใจขวัญอ่อน เดี๋ยวไปดับหัวเทียนแล้วให้เครื่องยนต์มันดับสนิทเดี๋ยวจะเข้าไปปลอบขวัญข้างในนะจ๊ะรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยว
บ้าจริงๆพี่จ๋า ตกใจหมดเลย
โอ้โห โอ้โห รุ่นใหม่ฝาแดงเลยโอ้โห กูว่ารถคันนี้ต้องเคยชนมาแน่ๆเลยโอ้โห
ฉันพร้อมแล้วนะ
จ้า
พี่จ๋าทำไมไม่ดับเครื่องสักทีละจ๊ะ
ไม่ต้องดับเครื่องหรอกเดี๋ยวจะร้อน เสียเวลาจัดกันไปเลยดีกว่านะดารันนะ มาพี่จ่าจะเอ็นเบาะให้ ไม่ดารันจ๋า
กูไม่ใช่ดารัน
กูไม่ใช่ดารัน
กูชื่อบุปผา
กูจะเอามันไปอยู่กับกู
โอ้โหเหี้ยมึงมีอะไรมึงทำไมไม่พูดกับกูเมื่อกี้มึงอยู่ในกระโปรงรถดีๆแล้วมึงมาเข้าไม่ดารันเขาทำไม กูขอร้องเลยมึงอย่ามาเข้าเลยมึงออกไป
ไม่ กูไม่ออก กูจะเอาอีนี่ไปอยู่กับกู
โอ้โหดุซะด้วยมึงอย่าทำอะไรแม่ดารันกูให้มึงออก
กูไม่ออก
มึงไม่ออกกูจะช่วยแม่ดารันเขากูต้องช่วยดารันช่วยแม่ดารันเขามึงจะออกไหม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 เนี่ย
พี่จ๋า ทำอะไรอ่ะฉันเจ็บนะ
อ๋อแม่ดารัน พอดี ยุงกัด เลยช่วยตบยุงให้แม่ดารัน นะ เดี๋ยวเราจัดกันเลยดีกว่า
พี่จ๋าแต่ฉันว่าไอ้รถคันนี้เนี่ยนะ มันต้องไปชนอะไรมาแน่ๆเลยพี่
ชนกูนี่ไง
ชนกูนี่ไง
พี่จ๋า
กูไม่ใช่พี่จ่า
กูไม่ใช่พี่จ่า
กูคือบุปผา กูจะมาเอาชีวิตมัน
ไม่นะไม่นะแกอย่ามายุ่งกับพี่จ๋าของฉันนะออกไปออกไปออกไปเดี๋ยวนี้นะออกไปไม่ยอมไม่ยอมฮะไม่ยอมไม่ยอมไม่ติดเนี่ยออกไม่ออกไม่ออกหวังนะไม่ออกหวังนะ ออกไม่ออก
ดารัน ดารันเป็นอะไรไปหรือเปล่าเนี่ย
กูไม่ใช่ดารัน กูบุปผา
โอ้โห มึงก็เข้าไม่เลิกเลยนะมึงออกเถอะกูไม่ไหวแล้วกูหงีแล้วมึงออกมึงออก
กูไม่ออก
โอ้ยกูไม่ไหวแล้วกูไหวมึงละกูเก่งปวดท้องน้อยไปหมดแล้วมึงจะออกหรือไม่ออก
กูไม่ออก
กูพูดอีกคำมึงออกไหม
กูไม่ออก
กูไม่เคยกลัวมึงเลยนะมึงจะออกหรือไม่ออก
กูไม่ออก
มึงไม่ออกใช่ไหม
เออ
เออถ้ามึงไม่ออกกูเข้าละ